ดีห้งสูตอนนี้มาหอดสะอามแล้วเนาะมันนี่เป็นวันที่สี่เดือนสิงหาคุม 2, 2022, สองพันสองสสองเดือนสักราดสองพันห้าร้อยหกสิบห้า

ไฟต็งไฟแดงขาเท้าเลี้ยวคขวไปดิเข้าไปสายหาดสะอ้ำเาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งหลายเห็นแล้วสูง เพชรบุรีฮุ่นเละเ่นตามเสินค้าิดกระเกมทางหลวงแห่งชาติหมายเลขสี่ เ,เข้าหาถนนต่อเซระวางถนนเรียงเมืองตรงในโค,งโค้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 งแบบพักสอกแล้วเยว่าโองไนโบลึงกับพยายาลระมันระวังบนโค้งตรงนี้โค้งไม่จับสันมันโค้งบุกกล้องไหนเดี๋ยวจะว่าฮอต ที่เลี้ยวเข้าถนนอันตัดกิดขึ้อันทางเลี้ยวเมืองอันหายามำเรียนอาซาซาเนี่ยเราขวเอาได้แหกโค้งแล้วไปเหยียบเบรกอาจจะแหกเนาะพยน้ำเรียน,นโดยไม่ได้เหยียบเบรกเนาะเรียนรถหายน้ำเพราะเขาไ่ได้เหยียบเบรกมันก็เนาะมของเขา เขากรแลนลดได้สมส่ำเสมอยอใ้สางทาง,งมใลาปนี่นี่แหละทางมข้าเท้าสิไปประจวบชีล่าขาท้งที่ค่อยแซกซ้ายเนอะ จะไปเพชรบุรีหรือว่ากรุงเทพนะเอาได้คงจะว่าเป็นหูกงรีพุ่เนีลย มาตรฐานเทคนิคเขาฮัละแต่ว่ามันนั่นคันผู้ใดญเล่นไว้แล้วมันก็อย่างมันกิเหตุไฟเต็มสีแดงวัยรุ่นฝุ่นหู่จักระมัดระวังยามฝุ่นตกฝุ่นลิ้นฮัลโหลมันอันตรายนะมันมืนแต่คนขับเก่งนะคนเกิดว่า สีม่งหนาไปเพชรบุรีสะอําขึ้นกับจังหวัดเพชรบุรี ได้ลอยสาถนนตัวนี้นะแต่ว่าต้องอยู่ขวัวสุดเนาะต้องแลนเลินขวนวัวสุดให้แลนได้ฮอตลอยเสากี่เมตรต่อสมองท่านผู้ใดแลนซ่านะรุดลอยขนาะดใ,ให้สิบสายปล่อยทางให้ผู้อยู่ขวัวให้ได้แลนเนาะสามารถแลนได้ฮอตลอยเสา,ากี่เมตรต่อสมอง ผบัตเนียเรื่อเคียร์ใท่ไก่อนแลนละแลนร้อยเบื้องขวาสุดเลนไดฮอนรลอยสาวเดี๋ยวรถส่วนหลพเพิ่นแลนอยูกก่ขวาแล้วมันจะล่อคอยซาบส,น,สนใจที่แต่คุยทางหลังเนี่ยากแลนร้อย้าบก็แลนมาได้อานซ้างาก็คือวใจเยินๆดีกว่าแล้วคันทางน้ายแล้วมันก็แลนไดร้อยซีบนี่ร้อยรอยซีบ บ่ยอมสิกไทาให้ที่ขอให้แลนได้ฮรอยซาวอาจจะแลนมันกระถึกแล้วมันแนนะนลนร้อยซิบเนี่ยมันดร่อยทามันรุดรอยมันมันต้องไปงว่างซรายิเลยก็บซิกพุ่นรถอันแห้งคาบรถซีบล้อพุ่นแห้งอยู่ขวามือพุ่รนรถบุษนี่แหะเรื่องการปฏิบัต นะเบียบจราจรนี่นะพนอยู่ครัวแล้วก็ลำบากมูแล้วบ้านี่อนะ่าเรานะมูแล,แล้วแหละไปใช่ไหมครั้งน,งนี้นะแล้วเราไปไจักจะบีบไล,ล่มูลรวไปทางไปรถตัว